สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้ เราก็จะมาอัปเดตเกม ROBLOX ใน map สร้างบ้านกัน นี่เลย ว้าว มีจักรยานด้วย สวัสดีเธอ เราไปดูบ้านกันดีกว่าว่ามีอัปเดตหรือเปล่า ไปขี่จักรยานไปดูบ้าน โอ๊ยตำรวจ ชนฉันเหรอ นั่นไง บ้านใหม่อัปเดตมา อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ Robux ของจริง อันนี้ไม่บ้านใหม่นะ Robux ของจริง ไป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 หาที่สร้างบ้าน ตรงนั้นก็ Robux ของจริงอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อ ไม่ นั่น นั่น Robux ของจริง มันก็ต้องอวด Robux กันด้วย หรือว่ามันกลายเป็นฟรีแล้ว ไม่ไม่ฉันต้องดูให้ได้ ฉันต้องไปดูให้ได้ ว่ามันกลายเป็นเอ้ย ว่า ก็ยังคง Robux เหมือนเดิม มันคือบ้านอะไรหรอ นี่ของฉันเอง ชื่อฉัน เปลี่ยนจากแดมมี่แล้วนะ แดมมี่ก็คือ รหัสคือแบบแหลกมาก ก็เลยลบและโหลดใหม่ ก็มาเป็น is ขีดแล้วก็สีสีบลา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  ฉันคิดนะว่า ตรงนี้มันจะ นอนได้ ใช่ นอนได้ ไม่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 ฉันอยากได้บ้านสีขาว ฉันไม่ชอบสีนี้ ใจไหม ไม่เอาดีกว่า เอาสีนี้ สวยดีฮ่า ไหนมาดูบ้านหลังนี้หน่อยสิ Robux อย่างนั้นเหรอ ฉันแอบเข้าเลยละกัน เปิดสิเอาปิดว่างั้น เอาใส่ชุด อะไรนะแบล็กแมน ว้าว ว้าว ที่นี่ที่ไหนน่ะ ใช่ ฉัน ต้องเปิดบ้านให้ตัวเองสิ เมื่อไหร่เขาจะมีแบบว่าล็อกบ้าน อุ้ย มีที่เล่นเกมด้วย อ้าว ไหนไปดูห้องใต้ดินก่อนแล้วค่อยมาเล่นเกมดีกว่า ว้าว เป็นห้องหนังสือ ว้าว ทุกอย่างที่เจอ ว้าว อย่างนู้นอย่างนี้ เล่นเกม ไม่ อันนั้นตู้พังไปแล้วมั้ง เราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า นี่ โอ้โห ไปดูข้างบนแหละ ไปจ้าทุกคน นี่ก็สวยดีนะ แต่ว่า เตียงมันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยหลายสีเหลือเกิน ก็สวยแหละ บอกเลย ก็จะมีแค่นี้ค่ะ ไม่ใช่ปิดคลิปนะ เราจะเล่นกันต่อจ้า มันมีอะไรเกี่ยวกับรถเมล์ไหม ไม่เกี่ยวหรอก รถเมล์ก็แค่ มันมานานแล้วแหละ ว้าว บ้านใครน่ะ สวยจัง สีน้ำเงินนั่นน่ะ ว้าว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  เราจะไปขึ้นไปดูกัน เผื่อเขาไม่ได้รับ อยากเข้าอ่ะ อยากได้วา Robux แต่ยังเติมไม่ได้ เติมไม่เป็น เติมไงอ่ะ ใครรู้ช่วยบอกที ฉันอยากเติม ถ้าเติมนะ ฉันจะเติมทุกอย่างบนโลกเลย ฮ่าฮ่า ไปดูที่โบสถ์ก็ไม่มีอะไร โบสถ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริง ปั๊มน้ำมันยังเหมือนเดิม รถ เหมือนเดิม ซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมหรือว่ามีแค่นี้จริงๆ ไม่ฉันว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีแค่นี้ มันต้องมีอีกสิ ใช่มันไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนฉันบอกเลยนั่นไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆแล้วคราวนี้ฉันต้องทำอะไรต่อ รถก็มีอยู่แค่นี้ ฮะไฟไหม้บ้านหลังที่16เหรอ ยอมเก็บบ้านตัวเองไปก่อนแล้วก็ไปสำรวจ บ้านใครหลังที่16อย่างนั้นเหรอเขาบอกว่าไฟไหม้นั่นไงไฟไหม้จริงๆด้วยไปดูกันทุกคน เราจะไปช่วยเขาดับไฟกัน เปิดสิจ้าฉันจะช่วย นี่เธอเปิดเดี๋ยวนี้นะแล้วเธอก็อย่าฆ่าฉันด้วย งั้นฉันจะฉีดในนี้นี่แหละ เปิด โอ้ยไม่น่าเสียสละมาเลย ฉีดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเขาไม่เปิดให้ฉันเข้าอ่ะ ปั่นจักรยานหาบ้านสร้างดีกว่าแถวนี้ดีมา นี่เอ้านั่งได้หลายคนเหรอจริงดิ ว้าวไม่อยากนั่งกับฉันมะเอ้าไม่นั่งเรื่องของเธอไปเลยนะ เอ้ายังสร้างบ้านไม่ได้ อีก6 นาทีไม่เป็นไรค่อยกลับมาสร้างละกัน ไม่เอาดีกว่าฉันอยากได้สีฉันอยากลองสีขาว ไปเอ้าสีขาวมันไม่มีที่นั่งหรอ เอ้าอยากชวนเพื่อนมานั่งด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรไปดีกว่า ที่ไหนเนี่ย ถามจริงมันมีใครสร้างเหรอสวยดีนะ น่าจะคนฝรั่งแหละใช่คนฝรั่งแน่ๆคนไทยน่าจะ ก็ดีแหละไม่รู้อะ ไม่เคยเล่นแมปของคนไทยเลยโอ๊ย เธอนี่เป็นใครอะ แต่ตีนะ ปั่นด้วยกันไหม <laughs> ปั่นสโลว์มากแต่นี่ปั่นเร็วมาก บ้านฉัน อีกกี่นาทีล่ะถึงจะสร้างได้ กี่นาทีล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย ชนหัวฉันแตกเลยอะ ร้องไห้แป๊บ ก็คือตอนนี้กำลังสงสัยอยู่ว่าเราควรไปที่ไหน แต่เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นสระว่ายน้ำละกัน ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนชุดกันนะชุดก็คือเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดอัปเดตก็คือมีแค่นี้ว่างั้นเหรอ ใครหรือว่ามีอีกมีอีกแล้วมีคนบอกเราจะทำ EP 2หรือว่าเขาดูแต่ซากุระไม่นะ ROBLOX ฉันใครก็ได้ช่วยบอกทีว่ายตาย ตายตายทันทีเลย โอเค เล่นต่อเราจะมีวิธีให้มัน สูงมากๆก็คือกระโดดไปด้วย นี่ไง เตียงสูงไม่พอนะ แค่นี้มันจะสูงพอไหมนี่ ต้องขึ้นฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็เห็นมดตัวหนึ่ง หลายตัวมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ ยังไม่หยุดอีกยังจะกระโดดต่อนะ ใช่ ยังจะกระโดดต่ออีกนะ ใช่ ตายก่อนได้ปะอุ้ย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 กระเด็นอ้าย อะไรอ่ะอ้าย อ้ายตายแล้ว ใครดูจบนี่คือพีคมาก โอ้ยฉันมาถึงที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่สระว่ายน้ำแล้วฉันมาที่ไหนเนี่ย เอ้าฉันมาอยู่ในป่าได้ยังไงเอาตกแมปตาย ตายแน่ๆตกแมป เลิศตกแมปตาย ตกแมปตายเพราะสระว่ายน้ำฉันจะไม่ไปเล่นมันอีกแล้วอ่ะ ฉันตกแมปตายอ่ะเพราะสระว่ายน้ำมาดูดิเฮ้ย อะไรกันเนี่ย เปลี่ยนชุดดีกว่า ไหวแล้วไม่เล่นและสระว่ายน้ำ อะไรอ่ะ บล็อกเลยขึ้นมาได้ยังไงอัดคลิปอยู่นะ เอาว้าว <laughs> ปั่นมาในนี้ไม่ได้นะ ตกแมปตายสุดยอด ใช่ตกแมปเฮ้ยเธอเป็นตุ๊ดเหรอช่างเถอะช่างเขาเถอะข้างไหนก็นั่งได้เหมือนกันไหม เอ้า <laughs> ดูสิไหนลองบ้างเอ้าเฮ้ย รอด้วย เฮ้รอด้วยรอฉันด้วยสิ รอฉันทีขอร้อง เอ้าไม่เห็นเป็นเลยเอ้ารถหาย พอขึ้นไปนั่งรถหายทันที ไม่เราต้องใช้ของใหม่ นี่เลย โอเค ไปที่คาเฟ่จะไปกินข้าวแล้วฉันหิวมากเลย ซื้อกลับบ้านแล้วก็ไปสร้างบ้านนะจ๊ะ เอาเบอร์เกอร์ค่ะขอจ่ายเงินแป๊บรูดบัตร บัตรฉันอยู่ไหนล่ะเอ้าบัตรหาย นี่ โอเคดีมากเลยเอาแฮมเบอร์เกอร์กลับบ้าน แฮมเบอร์เกอร์อยู่ไหน มโนว่าเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปแต่จริงๆแล้วหยิบมาเองอะเอาไป ไปได้ออกจากร้านได้ ไป กลับบ้านสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วนะ